อ่ะเรามาต่อ part สองกันนะครับ part แรกเราทำไว้แล้วนะ ไปหาดูในช่องได้กับบทสัมภาษณ์ของโรนัลโดกับเพียสเพื่อน love นะครับ part สองนี้เนี่ยโหดูเด็ดเผ็ดมันขึ้นกว่าเดิมนะครับ part แรกชิวๆพูดถึงเรื่องส่วนตัวนะครับ part นี้พูดถึงเรื่องเวลูนี่บอกว่าเมสซี่เหนือกว่า เรื่องลีกลีกซาอุยิงยากกว่าลีกสเปน หรือการเป็นแชมป์บอลโลกไม่ใช่ความฝันของโรนัลโดแล้วอ่ะพามาดูกันครับ ผมพยายามแปลทุกคำเลยนะ ผมไม่มีการเสริมแต่งใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการใส่ร้ายแต่งเติมสีเข้าไปแน่นอนครับ ไปหาดูคลิปสัมภาษณ์จริงๆได้แล้วมาเทียบกันได้เลยนะครับสำหรับ part สองนี้ก็เปิดด้วยการจากไปของดิโอโกโชตาเนาะโดยเพียร์สมอร์แกนก็ได้ถามโรนัลโดว่านายเพิ่งเสียเพื่อนร่วมทีมชาติไปใช่ไหมดิโอโกโชตามันเป็นเรื่องที่ช็อกมากเลยนะนายอยู่ที่ไหนตอนรู้ข่าวว่าเขาเสียชีวิตพร้อมกับพี่ชายจากอุบัติเหตุ เออตอนนั้นฉันอยู่กับ จี โอ ช่วงพักพอดีอยู่ในยิมตอนเช้าเลยแล้วก็มีคนส่งข้อความมาบอกฉันไม่เชื่อเลยจริงๆนะตอนอ่านเนี่ยคือช็อกมากร้องไห้หนักเลยถาม จี โอ ก็ได้ จี โอ ก็คือจอร์จิน่าโรดริเกสนะอ่ะประมาณนี้นะครับเรื่องถัดไปครับโรนัลโดกับการเจอฮีโร่ในวัยเด็กของเขาโดยไม่คาดคิดเออตอนนายอยู่ยูเว่เนี่ยนายเคยเล่าเรื่องหนึ่งโคตรน่าประทับใจเลยตอนอายุประมาณสิบสามปีใช่ไหมตอนนั้นนายอยู่อะคาเดมี่ของ Sporting Lisbon แล้วนายกับเพื่อนเนี่ยหิวมากเลยไปยืนอยู่หลังร้านแมคโดนัลล์แล้วก็มีผู้หญิงสองคนให้เบอร์เกอร์ฟรีนายเคยบอกว่านายซาบซึ้งสุดๆเพราะตอนนั้นหิวมากจริงๆแล้วหลังจากนั้นพวกเราก็พยายามตามหาพวกเธอแต่สุดท้ายก็ได้ยินว่านายบังเอิญเจอหนึ่งในนั้นที่สนามบินจริงเหรอเออใช่เลยเรื่องนี้มันตลกแต่โคตรพีคเลยนะตอนนั้นฉันเพิ่งลงเครื่องจากริยาดมาลิสบอนอยู่ในโซนส่วนตัวเลยคริสเตียโนดูนี่สินายต้องดูฉันก็เลยหันไปแล้วแบบเออมันแปลกมากเลยนะบางคนเนี่ยเห็นแล้วจำได้เลยทันทีทั้งที่ผ่านมาสิบกว่าปีสิบสองปีได้อะตอนนั้นเนี่ยฉันอยู่กับลูกๆกับ จี โอ แล้วก็ทีมงานพอเห็นเธอฉันตรงเข้าไปกอดเลยลูกๆแบบพ่อทำอะไรอะ จี โอ ก็มองๆแล้วฉันก็เล่าให้ฟังว่านี่แหละผู้หญิงคนนี้แหละที่เป็นคนให้เบอร์เกอร์ฉันตอนเด็กอะอ่ะดีแล้วนะครับที่เฮียอธิบายเร็วนะครับไม่งั้นโดน จี โอ ตบแน่ <laughs> หยอกหยอกหยอกอ่ะหลังจากนั้นโรนัลโดก็พูดต่อว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบโคตรอบอุ่นเลยอ่ะฉันคิดในใจว่าโอ้โหชีวิตนี้แม่งเต็มไปด้วยเรื่องราวเซอร์ไพรส์จริงๆถัดมาครับเวนลูนี่บอกว่าเมสซี่ดีกว่าอ่าเวนลูนี่เพื่อนเก่าของนายเนี่ยพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเขาไม่ได้เกลียดนายเลยหลายคนบอกว่าเขาเกลียดแต่เขาบอกว่าเขารักนายด้วยซ้ำเขาบอกว่านายอัจฉริยะแล้วก็บอกว่าสนิทกับนายกว่าที่ทุกคนคิดอีกแต่เขายังบอกอีกว่าเมสซี่ดีกว่าโอ้ไม่มีปัญหาเลย <laughs> จริงๆนะไม่มีปัญหาเลยโอ้คำตอบอย่างสุภาพเลยอะคริสเตียโนไม่ แต่พูดจริงอ่ะผมไม่ได้โกรธเลยสำหรับผมแล้วมันโอเคนะใครอยากจะชอบใครก็ได้ทุกคนมีสิทธิ์เลือกแล้วนายกับลูนี่ยังติดต่อกันไหมยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่หรือเปล่าเออตอนที่เรายังเล่นด้วยกันเนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นเพื่อนสนิทแบบเจอกันทุกสัปดาห์ไปกินข้าวด้วยกันอะไรแบบนั้นหรอกแต่ในสนามเนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีมากคือสำหรับผมเนี่ยเพื่อนมันเป็นคำที่ใหญ่มากเลยนะผมไม่ค่อยมีเพื่อนที่มาบ้านบ่อยๆนั่งกินข้าวด้วยกันอะไรแบบนั้นผมมีคนที่รู้จักเยอะมีความสัมพันธ์ที่ดีเยอะแต่ถ้าพูดถึงเพื่อนสนิทจริงๆสำหรับผมเนี่ยมันอีกระดับหนึ่งเลยแต่กับลูนี่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากเหมือนเฟอร์ดินานด์ก็เหมือนกันเป็นเพื่อนที่ผมยังติดต่ออยู่ผมเป็นคนเข้าสังคมง่ายนะชอบคุยกับทุกคนผมเคารพทุกคนอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยกับลูนี่เชื่อผมเถอะเขาชอบใครมากกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วจะชอบเมสซี่หรือใครก็ได้มันโอเคหมดแหละสำหรับผมอ่ะผมเคารพเขานะยิ่งตอนที่เล่นด้วยกันเขาทำสิ่งดีๆให้แมนยูไว้มากเราคว้าแชมป์หลายรายการด้วยกันแล้วคำที่เขาพูดที่บอกว่าผมเป็นอัจฉริยะเนี่ยผมต้องขอบคุณเขาด้วยเขาจะชอบใครมากกว่าไม่เป็นอะไรเลยถ้าผมเจอเขาผมจะไปจับมือแล้วก็กอดเขาแน่นๆเลยนะสำหรับผมแล้วไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นผมไม่มีเวลามาเกลียดใครอีกแล้วในชีวิตผมอยู่ในช่วงที่แค่เคารพทุกคนแค่นั้นเองอ่ะประมาณนี้นะครับหลายคนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมไม่เหมือนที่เห็นใน teaser ว่าเอ้ย I'm not agree อะไรเงี้ยผมไม่เห็นด้วยผมไม่อยากจะถ่อมตัวด้วยอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็งงนะแต่พอดูไปดูมาเนี่ย part แรกเนี่ยโรนัลโด้พูดถึงรถเนาะว่าไม่ได้นับเลยว่ามีกี่คันเนี่ย ผมไม่ถ่อมตัวด้วยอะไรเงี้ยมีส่วนนั้นที่แบบเฮ้ยเหมือนจะแบบมีการตัดต่อเพื่อแบบมาเรียกกระแสเรียกเรตติ้งคนดูซึ่งก็เรียกได้ว่าตัดได้แบบเรียกแขกมากๆ <laughs> นั่นแหละก็ตามนั้นดูเต็มๆแล้วเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับผมแฟนบาร์ซ่านะแต่ผมก็ต้องแฟร์ๆนะครับว่าเฮ้ยโรนัลโด้พูดไหมหรือไม่พูดนะครับแล้วก็หลังจากนี้ถ้าเกิดผมแสดงความคิดเห็นกับบทสัมภาษณ์ของโรนัลโด้ก็ช่วยแฟร์ๆกับผมด้วยนะโอเคตามนั้นเนาะถัดไปครับยิงที่ซาอุง่ายกว่ายิงที่สเปนซะอีกเออก็อย่างที่รู้กันแหละสำหรับกองหน้าคำตอบสุดท้ายของเสียงวิจารณ์คือประตูจริงไหมต่อให้นายจะอยู่ในลีกซาอุบางคนก็บอกว่ามันไม่แข็งเท่าลีกยุโรปแต่ถ้าดูผลงานกับทีมชาติโปรตุเกสนะมันบ้าคลั่งเลยนะตัวเลขมันสุดยอดจริงๆเออข้ออ้างไงข้ออ้างทั้งนั้นเลยมันคือวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับทุกอย่างแล้วข้ออ้างเออปีแล้วปีเล่าฉันก็ยังยิงได้มากกว่าเดิมอีกถึงปีไหนจะเรียกว่าปีแย่สำหรับฉันก็ตามฉันก็ยังยิงได้ยี่สิบห้าลูกอยู่ดีถ้าฉันเป็นเล่นในพรีเมียร์ลีกตอนนี้อยู่กับทีมใหญ่ๆฉันก็ยิงได้เท่าเดิมแน่หรือถ้ากลับไปเต็มฤดูกาลอีกครั้งนะง่ายเลยขนาดอายุ สามสิบเก้า สี่สิบ ถ้ามีทีมดีๆฉันก็ยิงได้เหมือนเดิมนั่นแหละ ในฤดูกาลสุดท้ายของนายที่พรีเมียร์ลีกเต็มฤดูกาลนายยิงได้สิบแปดลูกเองมั้งอ้าวเพื่อนเพียรเพื่อนกันจริงปะเนี่ยยังไม่จบยังไม่จบฟังต่อน้อยกว่าเคนลูกเดียวหรืออาจจะเท่ากันแล้วก็ยังยิงในแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหกลูกพูดตรงๆนะทีมไหนก็อยากได้แบบนั้นแหละเออใช่แต่มันก็แบบพวกเขาจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะแต่สิ่งที่พวกเขาไม่ชอบก็คือตัวเลขเพราะมันโกหกไม่ได้ไงตัวเลขอะแล้วพอพูดถึงลีกซาอุพวกเขาก็จะพูดแบบว่าลีกมันไม่ดีแต่พวกเขาไม่เคยมาเล่นที่นี่เลยนะไม่เคยวิ่งตอนอากาศสี่สิบองศาไม่รู้หรอกว่ามันเหนื่อยขนาดไหนฉันพูดซ้ำเลยนะลีกซาอุมันดีกว่าลีกโปรตุเกสเยอะมากแน่นอนลีกฝรั่งเศสก็มีแค่เปเชทีมเดียวที่โดดออกมาพรีเมียร์ลีกแน่นอนอยู่แล้วมันคือเบอร์หนึ่งของโลกแต่พวกเขาควรนับประตูในลีกซาอุด้วยสิถ้าพูดถึงรางวัลรองเท้าทองคำหรือบอลลงดอร์ทำไมไม่นับล่ะโอ้เอาแล้วแบบนี้ต้องมีนักเตะจากลีกซาอุคว้าบอลลงดอร์สักคนหนึ่งให้มันรู้แล้วรู้รอดไป เออลองดูสิว่าตอนนี้มีนักเตะระดับท็อปกี่คนมาเล่นที่นี่อย่ามาถามผมนะไปถามพวกเขาดูสิว่าลีกมันดีไหมเพราะถ้าถามผมคนก็จะบอกว่าเขาก็พูดแบบนี้แหละเพราะเขาเล่นอยู่ที่นี่แต่เชื่อผมนะยิงที่สเปนง่ายกว่ายิงที่ซาอุอีกอ่ะกับประเด็นนี้โรนัลโดก็ตอบประมาณนี้นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเออก็เฮียบอกว่ายิงง่ายกว่าก็ง่ายกว่าแหละแต่เฮียลืมไปไงว่าตอนนั้นเฮียอยู่ในร่างเทพร่างหนุ่มร่างแน่นร่าง prime ใช่ไหมถ้าเกิดเอาร่างนั้นเนี่ยมาเตะซาอุตอนนี้โอ้โหยิงเยอะกว่านี้หลายเท่าแน่นอนนะครับที่ตอนนี้ยิงยากๆอาจจะเพราะอายุเยอะแล้วก็เลยทำให้การยิงในลีกซาอุมันยากกว่าในความทรงจำที่ยิงที่สเปนหรือเปล่าอันนี้อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะส่วนตัวผมคิดเห็นอย่างนี้ถัดมาครับ หนึ่งพัน ประตูและความฝันเรื่องฟุตบอลโลกเกี่ยวกับประเด็นนี้เพียรเพื่อนเลิฟก็ได้ถามนะครับว่าตอนนี้นายใกล้ถึงสิ่งที่แบบมันเหลือเชื่อมากเลยอะแม้แต่มาตรฐานของนายเองนายกำลังจะยิงครบ หนึ่งพัน ประตูแล้วนะไม่มีใครทำได้มาก่อนในหัวนายเคยคิดไหมว่าบางทีลูกที่ หนึ่งพัน เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นในศึกฟุตบอลโลกปีหน้าหรือมันอยู่ในใจลึกๆบ้างไหมเออไม่เลยนะฉันไม่คิดถึงมันเลยจริงๆนายอาจจะแปลกใจกับคำตอบฉันก็ได้นะแต่ถ้านายถามว่าความฝันของนายคือการได้แชมป์โลกไหมไม่เลย มันไม่ใช่ความฝันของฉันช็อตนี้เพียรเพื่อนเลิฟถึงกับถามนะครับว่าจริงเหรอเพียรงงเลยว่าเออจริงเหรอเนี่ยโรนัลโดก็ตอบว่าใช่จริงๆได้แชมป์โลกแล้วมันไม่ได้เปลี่ยนชื่อของฉันในวงการฟุตบอลหรอกฉันจะไม่โกหกหรอกนะสิ่งเดียวที่ฉันมั่นใจคือฉันสนุกกับช่วงเวลาตอนนี้มากฉันเรียนรู้แล้วว่าช่วงเวลาปัจจุบันนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเรายังไม่เข้ารอบด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ฉันแค่สนุกกับมันเมื่อสามวันก่อนเนี่ยฉันเพิ่งเล่นที่สนามสปอร์ติ้งกับฮังการีอาจจะเป็นเกมสุดท้ายของฉันในสนามนั้นก็ได้ไม่มีใครรู้แม่ฉันอยู่ด้วยครอบครัวฉันอยู่ครบมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากคนชอบพูดว่าคริสเตียโนจะกลายเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลถ้าเขาได้แชมป์โลกแต่ฉันไม่เห็นด้วยเลยฉันคว้ามาแล้วสามแชมป์กับทีมชาติโปรตุเกสซึ่งก่อนหน้านี้โปรตุเกสไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยนะโอ้เย่ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะภาคต่อภาคต่อเพื่อนเพียรก็ได้พูดต่อว่า นายก็รู้มุมมองของฉันอยู่แล้วนะ ฉันเชื่อว่านายนี่แหละคือนักเตะที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ขอบใจมากเพื่อน love โอ้ย เพียรเพื่อน love ทำไม spoil เพื่อนอย่างนี้ฮะสองคนนี้ควรอยู่ห่างๆกันไว้นะ เออก็นั่นแหละ แล้วแต่มุมมองมุมมองไงเออยังไม่จบนะครับ แต่นายก็รู้ใช่ไหมว่า คนยังเถียงกันไม่จบเลยว่าใครเก่งกว่า ระหว่างนายกับเมสซี่ แต่ฉันขอพูดเองเลยนะว่าเมสซี่ไม่ใช่นักเตะอาร์เจนตินาที่เก่งที่สุดเลยด้วยซ้ำมาราโดน่าเก่งกว่าอีก โอ้โห เพียรออกตัวแรงมาก เอออาร์เจนตินาได้แชมป์มาแล้วกี่ครั้งนะก่อนเมสซี่สองครั้งใช่ไหม ใช่น่าจะประมาณนั้น เออก็ไม่แปลกหรอกประเทศแบบนั้นเขาชินกับการได้แชมป์ใหญ่ ๆ อยู่แล้ว อย่างบราซิลถ้าได้แชมป์โลกอีก คนก็ไม่ตกใจหรอก แต่ถ้าเป็นโปรตุเกสได้แชมป์โลกเนี่ย ซึ่งมันเป็นไปได้ทั้งโลกช็อกแน่นอน โอ้โอเคเลย <laughs> สาบานนะว่ามันคือบทสัมภาษณ์จริงๆ ผมไม่ได้ดัดแปลงหรือแต่งเติมอะไรเข้าไปเลยนะครับ โอ้ อืม อ่ะ เปิดใจนะครับ มีจุดที่เห็นด้วยก็คือชาติที่ได้แชมป์โลกมาแล้ว เวลาได้อีกก็อาจจะไม่ได้ว้าวช็อกโลกเหมือนที่โรนัลโดบอก อันนี้ก็มีส่วนนะครับ แต่อย่าลืมนะว่าแต่ละชาติกว่าจะได้อีกทีมันก็นานเนาะ อย่างเช่นอาร์เจนตินาชุดมาราโดน่ากับชุดเมสซี่เนี่ยไม่ได้เชื่อมโยงกันแล้วนะ นักเตะก็ไม่ได้เล่นแล้วชุดมาราโดน่าก็เลิกเล่นกันหมดแล้ว ชุดเมสซี่ก็เป็นอีกยุคหนึ่งไปเลยนะครับ ไม่ได้เชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เครดิตด้วยนะว่าเออ ชุดนี้ก็บุกป่าฝ่าดงไปได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย get ไหมประมาณนั้นเฉยๆนะครับ ทุกคนคิดเห็นแตกต่างไงก็คอมเมนต์มาได้นะเอออ่ะเรามาฟังต่อนะครับโรนัลโดก็ได้พูดต่อจากนั้นว่า แต่ในหัวของฉันเนี่ยฉันไม่ได้คิดแบบนั้นนะ แน่นอนว่าทุกคนอยากชนะ อยากคว้าแชมป์แต่ฉันพูดตรงๆเลยนะ ต่อให้ฉันไม่ได้ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนสิ่งที่ฉันทำมาตลอดชีวิตหรอก หลังจากนั้นเพียรเพื่อน love ก็ได้ถามว่า งั้นนายคิดว่าตัวเองสมควรถูกเรียกว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลไหม โห แน่นอนสิสำหรับหลายคนฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นอยู่แล้ว แต่สำหรับนายเองล่ะ หมายถึงเลขหนึ่งเลยไหม เออ ตอนนี้ฉันไม่สนแล้วจริงๆ พูดจริง ๆ เลยนะ จริงเหรอ ใช่ ฉันเห็นมาหมดแล้วแหละ ดูบทสัมภาษณ์เยอะมาก ถ้าฉันพูดอะไรแบบนี้ คนก็จะไม่แปลกใจอีกแล้ว เรื่องของฉันมันพูดแทนตัวเองอยู่แล้ว บางคนชอบคนผมทอง บางคนชอบคนผมเข้ม ไม่เป็นไรเลยมันคือรสนิยม แต่ถ้าจะบอกว่าคริสเตียโนจะกลายเป็นตำนานได้ก็ต่อเมื่อเขาได้แชมป์โลก อันนี้ผมไม่เห็นด้วยเลย ผมชนะมาแล้วสามแชมป์ใหญ่กับโปรตุเกส ซึ่งก่อนหน้านั้นเราไม่เคยได้อะไรเลย ผมภูมิใจกับสิ่งนั้น และผมมีความสุขมากจริง ๆ แต่นายคงอยากได้แชมป์โลกอยู่ดีใช่ไหมคริสเตียโน แน่นอน แต่อย่าเข้าใจผิดนะ อ๋อ ฉันเข้าใจที่นายจะหมายถึงละ เออ ฉันสาบานเลยนะ ต่อหน้าลูกๆของฉันเลย แต่ภาพนายชูถ้วยนั้นเนี่ยอืม ไม่ไม่เห็นด้วยเลย แต่มันน่าสนใจจริงๆเลยนะ ใช่ แต่ไม่เห็นด้วยนะ เพราะโปรตุเกสไม่เคยได้แชมป์โลกมาก่อน แต่เราอาจจะทำได้ก็ได้นะ เราจะสู้เต็มที่แน่นอน แต่ถ้าไม่ได้ล่ะ มันก็ไม่ได้ลดคุณค่าของความเป็นนักเตะของนายใช่ไหม ใช่เลย นายจะมาตัดสินคนคนหนึ่งจากการแข่งขันแค่ หกเจ็ด เกมได้ยังไงล่ะ มันไม่แฟร์เลยนะ อ่ะประมาณนั้นนะครับโหโรนัลโดให้สัมภาษณ์แบบเผื่อได้เผื่อเสียนะ ตอนแรกก็บอกว่าฟุตบอลโลกไม่ใช่ความฝันของผม อันนี้พูดมาแล้วปุ๊บหนึ่งอย่างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยปีหน้าได้ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็อาจจะเอ้ย มันจะขัดกับคำพูดที่พูดไว้อันนั้นเนี่ยก็เลยมีการซ้อนคำตอบว่า แต่ถ้าเกิดโปรตุเกสได้ มันก็จะช็อกโลกเลยนะเออเพราะไม่เคยได้มาก่อนอะไรเงี้ยเออก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ค่อนข้างฉลาดและก็ซ้อนแผนเอาไว้นะครับ ไม่ไปทางใดทางหนึ่ง แต่เผื่อได้เผื่อเสียไว้เออซึ่งถ้าเกิดปีหน้าโปรตุเกสได้แชมป์โลกขึ้นมาจริงๆเนี่ยถามว่ามันว้าวอย่างที่โรนัลโดบอกไหมมันว้าวอยู่แล้วนะครับช็อกโลกอะไรเงี้ยโอ้โหได้ครั้งแรกอะไรเงี้ยแต่ในด้านคุณค่าส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่าแต่ละปีมันคุณค่าก็ไม่ได้ลดน้อยไปกว่ากันหรอกแต่ละปีมันมี story ของใครของมันมีความยากเย็นแสนเข็ญกว่าแต่ละชาติจะได้แชมป์แต่ละครั้งเนี่ยมันผมว่าคุณค่ามันไม่ต่างกันนะส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นอ่ะสุดท้ายครับขอประเด็นแบบผ่อนคลายหน่อยเนาะเกี่ยวกับเบ็คแฮมนะครับเพื่อนเพียรก็ถามว่าเฮ้ยคริสเตียโนอีกไม่นานนายก็จะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกที่อเมริกาแล้วนะ ตอนนั้น DavidBeckham ก็เคยไปที่อเมริกาแล้วก็กลายเป็นซูเปอร์สตาร์นายเองก็เคยเล่นกับแบ็คแฮมมาก่อนนี่ หลายคนก็ชอบเอานายไปเปรียบเทียบกับเขาโดยเฉพาะเรื่องหน้าตานะ ไม่ใช่ฝีเท้า <laughs> เพราะสำหรับฉันเนี่ยแบ็คแฮมเทียบกับนายเรื่องฟุตบอลไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถามจริงๆนะ นายคิดว่าตัวเองหล่อกว่าแบ็คแฮมหรือเปล่า <laughs> มันก็แล้วแต่นะ เพราะสำหรับฉันความดูดีไม่ได้อยู่แค่หน้าตา แต่มันคือภาพรวมทั้งหมดอะสมมุติวันหนึ่งฉันไม่ใช่คริสเตียโนโรนัลโดแต่เป็นผู้ชายธรรมดาใส่กางเกงว่ายน้ำสีแดง เดินอยู่ริมหาดโคปาคาบาน่าจิบมะพร้าวอยู่ นายคิดว่าจะไม่มีใครมองฉันเลยเหรอ <laughs> เอางี้นะ สมมุตินายกับเบ็คแฮมเดินคู่กันบนชายหาดโคปาคาบาน่าสักสิบนาที ใครจะได้สายตามากกว่ากัน ถ้าไม่ใช่คนดังนะร้อยเปอร์เซ็นต์ผมแน่นอน <laughs> ฉันก็คิดแล้วว่านายจะตอบแบบนี้แหละ <laughs> แน่นอนสิพีทเพื่อน love เอาจริงๆนะ ฉันก็เห็นด้วย เห็นไหมล่ะ ขอบใจนะ แต่มาลองจินตนาการดูสิ ไม่มีใครมองแบ็คแฮมเลยใช่ไหม โอ้ย เอาเถอะเพื่อน เขาก็รู้ตัวแหละ เขาก็หน้าตาดีหล่อเลยแหละ แต่ร่างกายเขาก็ปกติแหละ <laughs> แล้วนายล่ะ ของฉันเหรอ ไม่ปกติแน่นอน perfecto ก็ประมาณนั้นนะครับเซลล์ๆกันแหละอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไงแตกต่างกันก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนจริงๆนะ ไม่ใช่แบบไฟกัน <laughs> เนาะประมาณนั้น ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน